เราสองคนนะฮะก็จะ เดินทางนะครับ ไปกินส้มตำนะครับมีพลขับสาวสวยนะ
ว่าสวย
วันนี้เราจะไป
เหลือบดา
ที่ไหนกันครับผม
วันนี้จะพาไปกินส้มตำริมคลอง
อยู่ที่ไหนริมคลองอยู่ที่ไหนครับ
แถวประแส
ร้านนี้อร่อยไหมฮะร้านนี้
อร่อยมาก
เป็นร้านที่เราสองคนนะครับไปกินกันประจำปกติแล้วไปหลายคนไม่ได้ไปกันแค่นี้ปกติแล้วไปกันหลายคนไปกันจริง4 คน 5 คนก็มี ตอนนี้เราก็ได้ โทรสั่งแล้วโทรสั่งอาหารกันแล้วให้เขาทำรอแล้วนะ รสชาติอาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกทีนึง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกันที่ร้านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ร้านอาหารให้ดูนะครับว่า รสชาติอาหารจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แบบผมสบายหนึ่งวันครับ มีสาวๆขับรถให้ครับ ปกติขับเองทุกวันไม่ไหว แต่วันนี้ไม่แล้วครับวันนี้ไม่ขับแล้ว ปกติแล้วอยากกินส้มตำมา หลายวันแล้ว ไม่มีตังค์ อันนี้ก็เป็นร้านนะครับที่เราได้ จองเอาไว้นะครับบรรยากาศก็จะอยู่ ตรงสะพานกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วนะครับ เราก็จะ ดูตรงต้นของเราดู
มันเคยมีปลาตัวหนึ่งอะมันที่มันจะมีแสงตรงหัว หนูเคยเห็น
ท่านจะคนเอาช้อนฉันหมด
แล้วก็ไอเรือ
บอกเลย
ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวด้วย
มันจะล่อเข้ามาใน
อร่อยอร่อย
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
น้ำเค็ม
น้ำจืดจระเข้มีสูง
น้ำกร่อย กร่อยน้ำกร่อย
น้ำกร่อย
หมด
อันนี้เหล่าปูม้า
มันกินอาหารที่ระเบิดนี้น่ะ
บางทีอาหารที่คนเขาเหลือคนเขาจะโยน
เอาระเบิดไปไว้ในนั้นให้ปาก
เอ้ย
เอาใจเด็กเด็กดูปลา
ว่าครั้งแรก
อันนี้นึง
ยังไม่มีอะไรกิน
การกินข้าวเหนียวไก่
หนูกินแล้วไม่เป็นไร
มันนี่นะ
อืม
อะไรมัน
ที่สามารถหลอกมันได้โดยวิธีนี้
กิน
เฮ้ย
มัน
เอ้าเอ้ย ไม่เจอว่ากิน
เปลี่ยนแบบ
โอเค
เฮ้ยทำไมกดฟันด้วย ผมกินด้วยนะพ่อ
แต่ปันเนี่ยยังไม่ค่อยได้กินข้าวเมื่อเช้ากินข้าวกินของไม่ได้ไม่เป็น
ติดเต็ม แม่ผมติดวิดีโอเต็มๆเลย น้องปลาปุ๊บอยากกินอาหาร
ร้อน
เอาเข้าไปไม่ นะ วางไว้ตรงนี้
เอาติดแบบ นี่หนาร้อนสดหรือเปล่า
ร้อน
ร้อนอ่ะ เอาชามมาใส่ลูก เผ็ด
ฮะ
กินไปแล้ว
เนี่ย
ต้องให้จริงๆอ่ะ ยกเว้นพ่อใช่ไหม
อืม
เอามีหน้าตามันแม่กัน
ต้นน้ำทำไม
ตำไก่ ขนมไปหาสุรินทร์ พริกไก่
เดี๋ยวแม่กำลังตามของแม่มาลูกของแม่มา เบาๆเบาๆ
กินน้ำเย็น
ตอนนี้ปลามันจะอยู่แถวๆกลาง
มันลอยไปที่
ไม่
มากินแต่เย็นนี่
นะเวลาน้ำมันขยับมันจะดูไม่ค่อยชัดอะ
เออเอาอย่างนี้
อุ้ยแต่น้ำใสเนาะ
เนี่ยนู้นทำไม เนี่ยเหมือนเด็กก็เป็นเนี่ย ที่เนี่ย
ถ้าเป็นน้ำจืดจะใส่แบบนี้อีก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หัวใจจะวาย
บอมเมียบอมบอมซิกไซไอ
ยังเผ็ดเผ็ดมาก
เผ็ดแต่อร่อย